วิธีการยื่นทบทวนสิทธิ์โครงการเราชนะผ่านมือถือนะครับ วิธีการยื่นทบทวนสิทธิ์จะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไป ยื่นทบทวนสิทธิ์โครงการเราชนะนะครับสำหรับท่านที่ตรวจสอบการได้รับสิทธิ์แล้ว ท่านมีปัญหาในการรับสิทธิ์นะครับ ก็คือท่านไม่ได้รับสิทธิ์นั่นเอง ท่านสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ครับ เริ่มยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ครับผม ท่านผู้ชมครับ ในการยื่นทบทวนสิทธิ์นั้นไม่ยากท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นนะครับต้องเข้าไปที่นะครับ Chrome ท่านผู้ชมครับ โอเค ไปที่ Chrome นะครับ Chrome เพื่อเข้าอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์นะครับ เข้าเว็บไซต์แล้วก็กดค้นหาพิมพ์เว็บไซต์คำว่าเราชนะ .com นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยครับผมสระเอรอเรือสระอานะครับชอช้างนอหนูสระอะแล้วก็ dot นะครับ dot ก็คือจุดท่านผู้ชมครับ จุด แล้วก็ com ครับ com ก็คือเป็น ภาษาอังกฤษก่อนนะครับ com ครับผม แบบนี้นะครับเราชนะ .com ก็กดไปเลยครับ go นะฮะ ก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของโครงการเราชนะนะครับ ตอนนี้ก็จะมีปุ่มอยู่ด้วยกัน 3 ปุ่มนะครับ ข้อมูลณวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับผม มีปุ่มสีน้ำเงินนะครับ ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ ปุ่มสีแดงนะครับ ประชาชนลงทะเบียนใหม่ยังลงทะเบียนได้อยู่นะครับ วันที่ 8 นะฮะแล้วก็ ปุ่มทบทวนสิทธิ์สีเหลืองครับผมสำหรับท่านที่ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์แล้วไม่ผ่านนะครับ สามารถกดทบทวนสิทธิ์ได้เลยครับผม โอเค กดที่ทบทวนสิทธิ์เลยครับ โอเค ก็จะมาหน้าทบทวนสิทธิ์นะครับ ยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับ โอเค เลื่อนลงมาครับผม ก็จะมีให้กรอกเลขประชาชน 13 หลักนะครับ ชื่อภาษาไทยนะครับ นามสกุลภาษาไทย แล้วก็กรอกวันเดือนปีเกิดนะครับ ถ้าหากมีวันเดือนปีเกิดก็คลิกตรงนี้ครับ ถ้าหากมีเฉพาะเดือนแล้วก็ปีเกิดก็จิ้มตรงนี้ครับผม มันก็จะให้กรอกเฉพาะปีแล้วก็เดือนนะครับ ถ้าหากมีเฉพาะปีเกิดก็จิ้มตรงนี้ครับ มันก็จะมีให้กรอกเฉพาะปีครับผม แบบนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอกรอกเลขประชาชน 13 หลักเลยครับสำหรับผู้ที่ต้องการทบทวนสิทธิ์ครับผม ก็กรอกเข้าไปเลยครับผม เมื่อกรอกเลขประชาชน 13 หลักเสร็จแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ เป็นกรอกชื่อครับผม ชื่อภาษาไทยนะฮะ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ จากนั้นก็กรอกนามสกุลนะครับ เมื่อกรอกนามสกุลเสร็จแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ เพื่อกรอกวันเดือนปีเกิดครับผม เดี๋ยวผมจะเลือกมีทั้งวันเดือนปีนะครับ ครบทั้ง 3 อันเลยครับผม ครบทั้งวันเดือนปีเกิดนะครับ ก็เลือกปีก่อน เลือกเดือนแล้วก็เลือกวันนะครับ ปีก็จะเป็นพศนะครับผู้ชม ปีเป็นพศ เดือนก็จะเป็นทั้งมกราจนถึงธันวาคมนะครับ แล้วก็วันที่ก็จะมีเหมือนกันท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเลือกปีก่อนนะครับ เมื่อเลือกปีเสร็จแล้วนะครับก็เลือกเดือนครับผม เมื่อเลือกเดือนเสร็จแล้วนะครับก็เลือกวันนะครับวันเกิดนะครับผมเป็นวันที่นะครับก็เลื่อนลงมา ท่านผู้ชมครับเมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วนะครับก็กดขอทบทวนสิทธิ์ครับผม นี่นะฮะกดขอทบทวนสิทธิ์ได้เลยครับ กรุณารอสักครู่นะครับ โอเคท่านผู้ชมก็จะขึ้นข้อความว่ายื่นขอทบทวนสิทธิ์หมายเลขบัตรประชาชน ตรงนี้นะครับ AX ลงท้ายด้วย4ตัวหลักสุดท้ายนะครับ โปรดเลือกหัวข้อนะครับที่ท่านมีความประสงค์จะขอทบทวนสิทธิ์ท่านผู้ชมก็จะมีให้เลือกนะครับทั้งข้าพเจ้าขอยืนยันว่าไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอย่างนี้นะครับผมอันนี้เป็นแล้วแต่ของท่านนะครับว่า เงินเดือนอะไร เกินอะไรหรือเปล่าท่านผู้ชมแล้วแต่ท่านจะขึ้นนะครับว่าบางครั้งก็เป็นประกันสังคมมาตรา33นะครับขอให้ท่านติ๊กว่าขอยืนยันว่าไม่ใช่ตัวไหนนะฮะ จะขอทบทวนสิทธิ์นะครับจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เบื้องต้นให้ท่านเลือกก่อนนะครับว่าประกันสังคมมาตรา33หรือว่า เงินได้พึงประเมินไม่ถึง 300,000 บาทในปี62อะไรประมาณนี้นะฮะให้จิ้มนะฮะโอเคผมขอจิ้มก่อน จิ้มปุ๊บแล้วก็เลื่อนลงมานะฮะจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบข้อมูลของข้าพเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ข้อตกลงก็จะมีข้อตกลงว่าข้าพเจ้ารับทราบข้อมูลเอกสารหลักฐานที่ข้าพเจ้าได้ให้ไว้นะฮะ ขณะเข้าร่วมโครงการท่านผู้ชม ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็รับทราบยินยอม มีตัวหนังสือเข้มๆเลยนะครับว่าหากข้าพเจ้าไม่ยินยอมไม่ให้ความร่วมมือขัดขวางการดำเนินงานนะครับหรือกระทำการใดอันจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดต่อการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังนะครับหรือบุคคลที่กระทรวงการคลังมอบหมายให้ถือว่าข้าพเจ้าไม่ประสงค์จะได้รับสิทธิ์ตามโครงการอีกต่อไปและไม่สามารถขอให้กระทรวงการคลังทบทวนสิทธิ์ได้อีกนะท่านผู้ชมก็คือขอทบทวนสิทธิ์ได้เพียงครั้งเดียวครับผู้ชมครับ แล้วก็อนุญาตให้กระทรวงการคลังเก็บรวบรวมข้อมูลนะฮะ ต่างๆผลแล้วก็ ยินยอมแล้วก็ยอมรับทราบว่าผลการพิจารณากระทรวงการคลังในกระบวนการทบทวนสิทธิ์ถือเป็นที่สิ้นสุดท่านผู้ชมก็คือสิ้นสุดณการทบทวนสิทธิ์ครั้งนี้ครับผมแล้วก็กดยินยอมนะฮะข้าพเจ้ายอมรับแล้วก็ตกลง แล้วก็ขอทบทวนสิทธิ์ได้ครับผมโอเคก็ เราก็จิ้มตัวนี้ปุ๊บแล้วก็กดขอทบทวนสิทธิ์ได้เลยครับ เราน่าจะติ๊กไม่ครบด้านบนนะผู้ชมครับ เนี่ยผมติ๊กไม่ครบด้านบนโอเคต้องติ๊กให้ครบนะครับ จิ้มให้ครบว่าเราไม่มีตัวไหนนะฮะ แล้วก็กดขอทบทวนสิทธิ์ได้เลยครับผม ตัวนี้นะฮะ ก็จะขึ้นข้อความว่ายืนยันการขอทบทวนสิทธิ์ข้าพเจ้ายินยอมและรับทราบว่าผลการพิจารณาของกระทรวงการคลังในกระบวนการทบทวนสิทธิ์ถือเป็นที่สุดนะฮะผู้ชมก็คือจบในกระบวนการทบทวนสิทธิ์เลยครับก็กดยืนยันครับผม โอเคได้รับคำขอทบทวนสิทธิ์ของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็กระบวนการก็สิ้นสุดลงแล้วครับผม จากหน้าต่างนี้ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าจะ ให้ท่านตรวจสอบผลการตรวจสอบสิทธิ์เมื่อไหร่นะครับผู้ชมครับก็คือเดี๋ยวรอการตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งครับผู้ชมครับ โอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าหากมีผลการตรวจสอบสิทธิ์จะเป็นอย่างไรนะครับผมก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผมโอเคนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับผมสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์ มีมอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนแน่นอนครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับผม Mainy Channel ครับสวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ